สวัสดีครับ วันนี้เป็นการประชุมประจำปีของการรถไฟฟ้า ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสรุปงบแสดงสถานะทางการเงินประจำปี 2565 ว่ามีทิศทางและแนวโน้ม เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้เลขาอ่านสรุปงบแสดงสถานะทางการเงิน นะครับ เชิญครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปงบประมาณในปี 2564 เมื่อเทียบกับปี 2565 ค่ะ จากการวิเคราะห์งบประมาณการเงินตามแนวตั้งของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะ ปี 2564 ถึง 2565 พบว่าโครงสร้างหลักของสินทรัพย์ทั้งในปี 2564 และปี 2565 ส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนค่ะ ในส่วนของการจัดหาเงินทุนของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ส่วนใหญ่ได้มาจากการก่อหนี้ ซึ่งทั้งในปี 2565 และปี 2564 เป็นการก่อหนี้ระยะยาวเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อพิจารณาจากงบแสดงผลการดำเนินงานของกิจการขององค์กร จะพบว่าองค์กรมีกำไรสำหรับปี 2565 มีสัดส่วนเปลี่ยนแปลงทิศทางของกำไรสำหรับปีลดลงจากปี 2564 ถึงค่าใช้จ่ายรวมในปี 2565 องค์กรมีทิศทางของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากเดิมปี 2564 เมื่อเทียบในปี 2564 ถึง 2565 กิจการมีแนวโน้มรายได้น้อยลง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ และจากการวิเคราะห์ตามแนวนอนของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ในปี 2565 ค่ะ พบว่าสินทรัพย์รวมมีการเปลี่ยนแปลงในทางทิศทางที่เพิ่มขึ้นจากปี 2564 ในส่วนของการจัดหาเงินทุนของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ในปี 2564 มีการก่อหนี้สินหมุนเวียนในทิศทางที่ลดลง และมีการก่อหนี้สินไม่หมุนเวียนในทิศทางที่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับปี 2565 ขณะหนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นรวมปี 2565 เมื่อเทียบกับปี 2564 พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของส่วนของผู้ถือหุ้นรวมเพิ่มขึ้น เมื่อพิจารณาจากงบแสดงผลการดำเนินงานของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย จะพบว่ากิจการมีรายได้จากการให้บริการในปี 2564 เมื่อเทียบกับปี 2565 มีสัดส่วนของรายได้ลดลง และมีค่าใช้จ่ายขององค์กรในปี 2565 มีสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับปี 2564 จะเห็นได้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ทิศทางของกำไรสำหรับปี 2565 ลดลงเมื่อเทียบกับปี 2564 ค่ะ
ครับเรียนประธานในที่ประชุมนะครับ จากการที่ผมได้ฟัง ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับหน่วยงานของเราแล้วก็ได้ฟังสรุปงบแสดงสถานะทางการเงินของหน่วยงานของเราแล้วนะครับผมไม่ได้มองไปถึงที่เรื่องงบประมาณทางการเงินนะครับแต่ผมมองไปถึง การที่ได้วิเคราะห์ SWOT ของหน่วยงานของเรานะครับซึ่งผมมองเห็นจุดอ่อนแล้วก็โอกาสนะครับที่สามารถนำมาใช้เป็น นวัตกรรมหรือกลยุทธ์ใหม่ในการพัฒนาหน่วยงานของเราได้นะครับซึ่ง กลยุทธ์นั้นก็คือเป็นการนำจุดอ่อนของหน่วยงานที่ว่าบริการรถไฟฟ้าสาธารณะนะครับ ที่ยังไม่ครอบคลุมนะครับ ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศของเรานะครับ แล้วก็โอกาสก็คือว่าถ้าหากมีการขยายจุดบริการรถไฟฟ้านะครับ ที่ครอบคลุมไปยังจุดต่างๆ หรือพื้นที่เศรษฐกิจในประเทศนะครับ ก็จะมีการ สามารถขยาย การเดินทางแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนในประเทศได้นะครับ ผมก็เลยเสนอว่า ควรจะมีการขยายเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ ไปยังจังหวัดเศรษฐกิจภายในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศเรานะครับ อย่างเช่นภาคเหนือนะครับ ก็อาจจะขยายจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากกรุงเทพไปนครราชสีมา แล้วก็ภาค ตะวันออกนะครับ จากกรุงเทพไปจันทบุรีนะครับ แล้วก็ภาค ใต้นะครับ จากกรุงเทพไปภูเก็ตนะครับ จะเห็นได้ว่าจังหวัดต่างๆที่ ทำเส้นทางรถไฟไปนะครับ เป็นจังหวัดเศรษฐกิจในภูมิภาคนั้นนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นการช่วยทั้งในเรื่องการเดินทางแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจภายในพื้นที่จังหวัดนั้นด้วยครับ ขอบคุณครับผม
เรียนท่านประธานที่ประชุมครับ พอดีมีท่านสมาชิกเสนอในการจัดสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงทั่วภูมิภาค จากที่ผมได้ฟังท่านเลขานุการอ่านงบแสดงฐานะทางการเงิน จะเห็นได้ว่ากำไรสำหรับปี 2565 มีทิศทางที่ลดลงถึง 31% ถ้าหากว่าเป็นการสร้างรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจะเป็นการสร้างค่าใช้จ่ายหนี้สินให้กับทางรฟม.เพิ่มมากขึ้นหรือไม่ครับ
ครับ จากการที่ท่านสมาชิกได้เสนอมาว่ามันเป็นการสร้างรายจ่ายเพิ่มเติม เพราะว่ามองว่าในปีที่แล้วมีรายได้ลดลงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ผมมองว่า แน่นอนว่าหน่วยงานของเราเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ เข้ามาทำงานหลักๆ ก็เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเราจะมองโฟกัสว่าแค่ตัวเราเองว่าหน่วยงานของเรานี่ขาดทุนแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเราเป็นหน่วยงานภาครัฐ การลงทุนไปก็เพื่อให้ประชาชนกำไรส่วนใหญ่ถ้าผมมองว่ากำไรมันควรจะตกอยู่กับประชาชนนะครับ ถ้ามองมาในมุมของหน่วยงาน แน่นอนว่าหน่วยงานก็ต้องใช้งบประมาณเพื่อดำเนินการต่อ แต่ว่ายังไงมันก็มีงบประมาณกลับมาอยู่แล้วครับ อย่างแน่นอนว่า ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นรายได้ที่ได้เข้ามา แต่ผมมองถึงในภาพรวมใหญ่ๆนะครับ ถ้าเราสมมุติเรามีการสร้างรถไฟฟ้าไปยัง พื้นที่ต่างๆใช่ไหมครับ อย่างเช่น สร้างไปเชียงใหม่ สร้างไปโคราชแบบนี้ แน่นอนว่าถ้าคนสามารถเดินทางไปจังหวัดเศรษฐกิจ หรือจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวได้ง่าย รายได้จะต้องไปตกอยู่ในพื้นที่นั้น มันเป็นการกระจายรายได้ นี่เป็นประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ประเทศกรุงเทพที่จะมีความเจริญกระจุกตัวอยู่แค่กรุงเทพ อันนี้จะเป็นการส่งเสริมเพื่อให้ จังหวัดอื่นที่เป็นจังหวัดเศรษฐกิจมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชน ในที่นั้นด้วย ผมไม่ได้มองในภาพรวมแค่หน่วยงาน แต่เป็นภาพรวมทั่วประเทศนะครับ แน่นอนว่า หน่วยงานเราอาจจะได้รับผลกระทบจากการดำเนินการนี้ แต่ว่าถ้ามองในภาพรวมจริงๆแล้วผมคิดว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่คุณภาพชีวิตของประชาชน จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ รายได้ ในส่วนอื่นของประชาชน แล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีความนิยมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสามารถเดินทางไปได้ง่ายครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมจากที่ผมได้รับฟังท่านสมาชิกเสนอแนวทางในการสร้างรายได้ให้กับทาง หน่วยงานของเรานะครับ ผมมองว่าในปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีรถไฟที่ไปยังภูมิภาคต่างๆนะครับ หากเราสร้างรถไฟความเร็วสูงจะเป็นการสร้างรายจ่ายให้กับทาง หน่วยงานของเราหรือไม่ และในการสร้างแต่ละครั้ง ค่าใช้จ่ายเป็นอะไรที่สูงมากครับ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง อาจจะทำให้เกิด ปัญหาทางการเงินของหน่วยงานของเราได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับจากการที่ท่านสมาชิกนะครับคัดค้านมาว่าถ้าเราสร้างรถไฟฟ้าไปยัง ทั่วทุกภูมิภาคที่เป็นจังหวัดเศรษฐกิจแล้วครับจะเป็นการสร้างรายจ่ายเพิ่มเติมให้กับหน่วยงานไหมเพราะว่าปกติก็มีรถไฟที่ใช้งานอยู่แล้วซึ่งผมมองว่ารถไฟนี้ก็มีมาตั้งแต่ นานมากแล้วนะครับผมคิดว่า ประเทศไทยควรจะพัฒนาในด้านระบบการขนส่งมวลชนได้แล้วนะครับไม่ควรจะ ยึดอยู่กับแต่รถไฟนี้ซึ่งแน่นอนว่ารถไฟมันช้ามากกว่าจะเดินทางไปถึงในแต่ละที่ก็ใช้เวลานานผมมองว่า ทุกวันนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องการที่สร้างหน่วยงานมาทับซ้อนกันอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าเราสามารถ รวบหน่วยงานการรถไฟแห่งประเทศไทยกับรถไฟฟ้าถ้าเราสร้างรถไฟฟ้าสำเร็จเราจะอาจจะสามารถรวมหน่วยงานกันมาเพื่อแบบประหยัดงบประมาณที่จะสามารถ จัดสรรให้กับแต่ละหน่วยงานได้ก็จะเป็นการประหยัดงบประมาณในการจัดสรรด้วยครับไม่ได้จัดสรรให้สองแต่เพราะเรามารวมกันเป็นหนึ่งนะครับ เนี่ยที่ผมเสนอให้สร้างก็เพื่อว่าที่จะเป็นการพัฒนาระบบขนส่งในไทยให้มันมีความรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ที่ท่านกังวลมาบอกว่ากลัวว่าแบบรายจ่ายมันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับว่ามันไม่สามารถทำเสร็จภายในปีเดียวได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นโครงการค่อนข้างใหญ่มันต้องค่อยๆพัฒนาไปถ้าเราสามารถทำไปได้เรื่อยๆโดย แบ่งจัดสรรงบประมาณหรือแน่นอนว่าได้รับการสนับสนุนจากส่วนกลางหรือรัฐบาลมาอยู่แล้วนะครับถ้าเรานำงบประมาณในส่วนนี้มาสร้างแล้วก็ มาสร้างในส่วนนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการดีมากกว่าที่แบบเอาไปสร้างเฉพาะในกรุงเทพเพราะว่าในปัจจุบันก็มีแต่โครงการที่สร้างในกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพไม่มีการขยายตัวออกไปนอกกรุงเทพเลยซึ่ง ผมมองว่าควรจะขยายโอกาสออกไปนอกจากกรุงเทพได้แล้วนะครับผมก็เลยมองว่า ถ้าเราสามารถทำได้มันจะเป็นการ มันจะเป็นการขยายโอกาสให้คนข้างนอกด้วย แล้วก็ถ้ามองในอีกมุมที่แบบสามารถเปลี่ยนไปได้ก็คือการควบรวมหน่วยงานเข้าด้วยกัน ก็จะยิ่งเป็นการประหยัดงบประมาณเข้าไปอีกครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วในการสร้างจะเป็นการสร้างหนี้สินเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ แล้วถ้าหากหนี้สินนี่มีปัญหาหรือส่งผลกระทบต่อหน่วยงานของเรา ท่านจะดำเนินการยังไง ในเมื่อถ้ามีหนี้สินเพิ่มขึ้น อัตราการจ้างงานลดลงแล้วเราจะไปทำงานอะไรครับ บริษัทพนักงานเราจะต้องโดนยุบหรือเปล่า คุณทราบหรือไม่ครับ
ท่านแม่งก็มองเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองกับหน่วยงาน แล้วท่านไม่คิดเหรอว่าประชาชนคนที่เขาได้รับความยากลำบากในการสัญจรไปมา ท่านก็คิดแต่ว่าหน่วยงานท่านจะได้รับผลกระทบ มันแน่นอนอยู่แล้วภาครัฐมาทำงานเพื่อประชาชน แล้วทีนี้ท่านจะมามองว่าหน่วยงานเราไปต่อไม่ได้ ท่านเห็นความสำคัญของหน่วยงานมากกว่าประชาชนอีกเหรอครับ ที่จริงแล้วหน่วยงานพวกเรามาทำงานเพื่อประชาชน แต่ว่าท่านก็ยังมามองถึงว่าท่านจะไม่มีงานทำหรือไม่มีเงินจ้างงานคน แล้วถ้าประชาชนคุณภาพชีวิตไม่ดี ท่านจะเอาคนมาที่ไหนมาทำงานล่ะครับ ท่านลองคิดดูหน่อยได้ไหมครับ ลองพิจารณาดูอย่างกว้างๆ อย่ามามองถึงเห็นแค่ตัวเองว่าจะไม่มีงานทำไม่มีงานทำท่านก็คิดได้แต่แค่นี้เหรอครับ
คุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้ ผมมองในนามหน่วยงานของเรา ถ้าคุณพูดแบบนี้ คุณพาดพิงผม ผมเสียหายมาก
หยุด โปรดอยู่ในความสงบก่อนนะครับ งั้นผมขอข้ามไปในข้อเสนอต่อไปนะครับ ท่านใดมี ข้อเสนอไหมครับ
งั้นดิฉันขอเสนอข้อเสนอแนะต่อไปเลยนะคะ หลังจากดูแนวโน้มรายได้ของหน่วยงานปีล่าสุดเทียบกับปีก่อนหน้า รายได้มีแนวโน้มลดลง และกำไรก็มีแนวโน้มลดลง จึงอยากเสนอนวัตกรรมสร้างโปรแกรมการใช้ระบบสมาชิกสะสมคะแนนแบบรายเดือน เรามีแผนที่จะสร้างระบบสมาชิกและสะสมคะแนนแบบรายเดือน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยดึงดูดให้ประชาชนมาใช้บริการ ระบบนี้จะช่วยให้สมาชิกสามารถสะสมคะแนนจากการใช้บริการ และการนำไปแลกสิทธิพิเศษหรือส่วนลดก็ได้นะคะ สมาชิกจะสะสมแบบรายเดือนในราคา 5,000 บาทต่อเดือน โดยสามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้หลายเที่ยว และไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ เนื่องในปี 2565 เรามีรายได้ลดลงจึงนำเสนอแนวทางนี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น และยังช่วยแก้ปัญหารายได้ที่ไม่คงที่ นอกจากนี้ระบบสมาชิกนี้ยังช่วยให้ประชาชน ที่ใช้บริการรถไฟฟ้ามีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ดิฉันมองว่าการจัดทำโปรแกรมดังกล่าวในวงเงิน 5,000 บาทต่อเดือน อาจจะไม่คุ้มค่าต่อการใช้จ่าย เนื่องจากบางคนใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางบ่อยครั้ง 5,000 บาทเป็นวงเงินที่น้อยมาก อาจจะนำไปสู่การขาดทุนกับหน่วยงานเราและก่อให้เกิดปัญหาทางการเงินหรือไม่คะ
ในวงเงิน 5,000 บาทนี้อาจจะมองว่าน้อยนะคะสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางบ่อยๆ แต่อยากให้มองในอีกมุมหนึ่งเป็นการดึงดูดลูกค้ารายใหม่ เพื่อให้เข้ามาใช้บริการ ซึ่งไม่ได้เป็นแค่รูปแบบเหมาจ่ายอย่างเดียวนะคะ แต่ก็ยังมีรูปแบบเป็นรอบด้วย จะมีความหลากหลายในการเลือกใช้บริการ และถ้ามีลูกค้ารายใหม่มาใช้บริการเยอะ ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับหน่วยงานของเรามากขึ้นค่ะ
และในปัจจุบันนี้มีการจัดทำบัตรสมาชิก โดยการเติมเงินตามอัตราผู้โดยสาร มันมีอะไรแตกต่างจากปัจจุบันไหมคะ และมันจะเป็นการผลักภาระให้พนักงาน หรือเปล่าคะ
หลังจากที่ผมได้อ่านข้อเสนอของท่านสมาชิกที่เสนอไปนะครับ ผมขอมองว่าในจุดนี้ก็มีส่วนที่น่าสนใจอยู่นะเพราะว่าการที่ทำเป็นแบบเหมาจ่ายเพราะว่าในปัจจุบันที่บอกว่ามีการแบบสแกนบัตร สแกนเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับที่แบบแต่ว่านั่นมันก็ได้แค่เป็นรอบไงครับ ก็คือทุกครั้งที่จะซื้อบัตรใหม่เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปใช่ไหมครับเติมเงินเข้าไปเพื่อนั้นแต่ว่าอันนี้เราสามารถใช้ครั้งเดียวแล้วเราออกมาเป็นบัตรหนึ่งใบในการใช้บริการครั้งต่อไปก็แค่แตะบัตรโดยไม่ต้องไปจ่ายเงินอีกเพราะว่าเราจ่ายแบบเหมารวมอยู่แล้ว ทีนี้ที่มองว่าจะไม่เป็นการผลักภาระให้กับหน่วยงานใช่ไหมครับผมมองว่า ทุกวันนี้เทคโนโลยีของเรามันก้าวกระโดดไปไกลแล้วเราสามารถทำเป็นตู้อัตโนมัติในการ ใช้สแกนบัตรโดยไม่ต้องมีคนไปยืนคุมผมมองว่าในส่วนนี้ก็เป็นการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ด้วยนะครับ ครับผม
ตามที่คุณเสนอมามันก็ใช่อยู่ครับ แล้วในการจัดทำตู้สถานีในกรุงเทพมันมีกี่สถานีครับ และถ้าคุณทำคุณจะเอางบประมาณมาจากไหน งบประมาณในส่วนไหนในการดำเนินการก่อสร้างตู้แต่ละสถานี ซึ่งในแต่ละ สถานีในกรุงเทพนี่ มันมีเป็นจำนวนมาก แล้วคุณจะไปสร้างยังไงหมด ไหนจะค่าใช้จ่ายตู้หนึ่งมันไม่ใช่5 บาท10 บาทครับ ตู้หนึ่งมันเป็นแสนเป็นล้าน คุณจะทำยังไง
ที่ท่านบอกว่าตู้มันไม่ใช่5 บาท10 บาทก็จริงแต่การลงทุนในการซื้อตู้ครับมันลงทุนแค่ครั้งเดียวแล้วท่านก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวแน่นอนครับว่าปีแรกมันมีอุปสรรคอยู่แล้วมันอาจจะ ใช้งบประมาณเยอะแต่ว่างบประมาณมันก็ลงทุนแค่ปีแรกที่ท่านทำ แน่นอนว่าเงินที่ได้เข้ามามันก็ได้มาเรื่อยๆมันก็มาทดแทนเพราะว่าใช่ปีนี้มันอาจจะหักลบกลบหนี้กันมันอาจจะขาดทุนก็ได้แต่ว่าปีหน้าท่านไม่ได้ซื้อตู้พวกนี้มาอีกท่านอาจก็จะได้กำไรในส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อมาทดแทนในส่วนของปีที่ขาดทุนไปก็ได้ครับท่านอย่าเพิ่งมองในระยะที่เราลงทุนดิครับท่านต้องมองในระยะยาวเอ้าเงินมันอาจจะขาดทุนก็จริงแต่ประชาชนสะดวกสบายมากขึ้นตอนนี้ท่านกำลังมองถึงแค่ตัวเองท่านยังคิดแค่ว่าตัวเองได้รับผลกระทบอยู่ ท่านไม่ได้คิดเลยว่าแบบประชาชนจะสะดวกขึ้นถ้าทำแบบนี้ตรงนี้แต่ว่าท่านแค่คิดว่าถ้าทำแบบนี้ท่านจะลำบาก ท่านแค่มองว่าท่านลำบากท่านไม่ได้มองว่าคนอื่นจะสบายท่านยังมองแค่ตัวท่านเองอยู่ครับท่านลองเปลี่ยน mindset ดูบ้างนะครับ
อ้างผมแบบนี้อีก ผมพูดในนามของหน่วยงาน ในประเทศไทยมันมีหลายหน่วยงานมันไม่ใช่มีแค่หน่วยงานเราถ้าเขามาทุ่มงบแต่หน่วยงานเราอ่ะแล้วประชาชนในหน่วยงานของคนอื่นอ่ะเขาจะได้ประสิทธิภาพในการทำงานอะไรเขาไม่มีงบก็จะทุ่มมาแต่เราหรอมันก็ไม่ได้ซึ่งในการก่อสร้างที่คุณพูดอ่ะมันใช้เงินมากมากที่สุดรถไฟเป็นร้อยเป็นร้อย200 ล้าน แล้วรายจ่ายรายได้ดูสัมพันธ์สิรายได้ที่คุณได้มาจากปี65จากปี64อ่ะรายได้มันน้อยมากลดลงด้วยซ้ำ กำไรสำหรับปีก็ลดลงจากปีก่อนแล้วถ้าคุณไปสร้างมาอีกเกิดอะไรขึ้นครับขาดทุน
ก็เพราะแบบนี้ไงครับผมถึงเสนอนวัตกรรมที่คุณท่านสมาชิกเสนอมาถ้ามันเป็นการสร้างรายได้แต่ท่านก็จะมองว่าค่าตู้ค่านั่นค่านี่แต่ผมอยากให้ท่านมองในระยะยาว passive income ครับท่านระยะยาวก็คือเราลงทุนไปเพื่อที่จะหวังกำไรในอนาคตมาแน่นอนว่าเอ้าภาครัฐมันไม่ใช่ภาคเอกชนครับท่านเข้าใจไหมครับภาครัฐรัฐก็คือเพื่อประชาชนมีหน้าที่เพื่อให้ประชาชนสบายไม่ใช่แสวงหากำไรท่านก็คิดแต่ว่า ถ้าทำแบบนี้ขาดทุนตอนนี้ท่านเหมือนแบบถ้าแบบงบประมาณเหลือท่านก็จะเอาแต่นี่ท่านที่ท่านไม่อยากใช้งบประมาณเข้าใจ
ผมขออนุญาตครับมีการพาดพิง
หยุดครับหยุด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 ครับอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับ
เขาพาดพิงว่าผมไปกินเงินของหลวงครับท่านประธานต้องควบคุมที่ประชุม
ผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับว่าท่านกินท่านร้อนตัวหรือเปล่าครับ
เอ้าที่คุณพูดเมื่อกี้ว่าการท่านเอาไปกินนี่ท่านหมายความว่ายังไงครับ
เอาก็หมายถึงว่าท่านไม่อยากใช้งบประมาณก็แสดงว่าท่านอยากให้มันเหลือเหลือแล้ว
ผมมองในภาพกว้างผมไม่ได้มองในภาพระยะสั้น
เหลือแล้ว
ถ้าคุณผมเข้าใจว่าคุณอยากมองว่าโครงสร้างของประชาชนมันก็จริงแต่ความต้องการของประชาชนมันเพียงพอไหมในปัจจุบันคุณต้องมองภาพอย่างนี้ด้วย
ก็เพราะว่าความต้องการของประชาชนไงครับผมถึงต้องเสนอแบบนี้ไปเพราะว่าท่านลองสังเกตดูนะครับว่าทุกวันนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาในการขนส่งขนาดรถเมล์ในกรุงเทพยังแย่เลยครับท่านทุกวันนี้แล้วท่านจะคิดว่าอะไรการแค่ขนส่งแค่ในจังหวัดยังแย่ท่านลองมองคิดว่าข้ามจังหวัดมันจะแย่แค่ไหนครับท่านก็ที่ท่านบอกว่าผมกล่าวหาท่านว่ากินงบท่านไม่อยากใช้งบแล้วท่านจะเอางบไปทำอะไรครับทุกวันนี้ภาครัฐเขียนงบให้สมดุลกันหรือขาดดุลเพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากให้งบมันเหลือต่อให้เหลือก็ไม่มีใครรู้
ก็ใช่
หยุดครับหยุดผมได้ทราบถึงจุดประสงค์หรือความต้องการของแต่ละท่านแล้วครับมีสมาชิกท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีผมจะขอลงมติใน2โครงการที่สมาชิกได้เสนอมาโดยการยกมือหากว่าท่านใดเห็นด้วยให้ยกมือขึ้นครับ มือลงครับ ท่านใดที่ไม่เห็นด้วยยกมือขึ้นครับ มือลงครับ ท่านใดงดออกเสียงยกมือขึ้นครับ มือลงครับ ต่อไปผมให้เลขาสรุปผลมติดังกล่าวเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ จากมติในที่ประชุมนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 9 คนค่ะ เห็นด้วย 5 คน ไม่เห็นด้วย 2 คน และงดออกเสียง 1 คนค่ะ
ในที่ประชุมเห็นด้วยเกินกึ่งหนึ่งจึงสามารถดำเนินการตามโครงการดังกล่าวได้สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้าร่วมการประชุมในวันนี้ผมขอปิดการประชุมในวันนี้ขอขอบคุณครับ
เออเนี่ยวันเนี้ยเขาต้องรีบกลับบ้านไปหาพ่อที่เชียงใหม่ก็ต้องรีบไปให้ถึงวันนี้เลย
แล้วจะไปยังไงล่ะ
น่าจะไปเครื่องบินไม่งั้นก็รถทัวร์
แต่ถ้าเครื่องบินต้องจองตั๋วเป็นวันเลยนะแต่ถ้ารถทัวร์ก็เดินทางหลายชั่วโมงมาก
งั้นเราลองไปถาม ที่ขายตั๋วรถไฟไหมเผื่อเขาจะแนะนำอะไรเราได้
ก็ไปกัน
สวัสดีค่ะพี่พอดีวันนี้หนูต้องรีบกลับเชียงใหม่ให้เร็วที่สุดพี่มีอะไรแนะนำให้หนูถึงเร็วที่สุดไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีรถไฟฟ้าเดินทางถึงเชียงใหม่ภายใน 4-5 ชั่วโมงค่ะ
จริงเหรอคะพี่ค่ะ
น้องเดินทางบ่อยไหมคะ ตอนนี้เรามีแพ็กเกจเหมาจ่ายรายเดือน 5,000 บาท สามารถเดินทางได้แบบไม่จำกัดในระยะเวลา1 เดือนค่ะ
สนใจจังเลยค่ะงั้นหนูขอสมัครแพ็กเกจเลยได้ไหมคะ
ได้เลย
ลูกตอนไหนสิมาเนาะเจ้า อ้าวสวัสดีลูก ไหนว่าออกมาตอนเช้าทำไมมาถึงเร็วจังเพิ่งเที่ยงเอง
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีรถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะพ่อเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ4-5 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
แบบนี้ก็มาหาพ่อได้บ่อยๆแล้วสิ
ใช่หนูจะมาหาพ่อทุกอาทิตย์เลยค่ะ
โอเคงั้นไปกินข้าวกินปลากันก่อนนะลูกนะ